เออแล้วอันนี้จ๋าวันบันสาธุกันเด้อยายตาเป็นชาวนามาดนต่อสกุลมุ่นเข้าพากันเอากำลังสู่ดูดันได้พ้นผ่านลูกใหญ่กาหน้าบ้านส่วนสังขารกะบ่เว้ากะยาเจ้ากะอ่อนแห้งพ่อปันฟ้ากันแกล้งแห้งผ่านชะตาตนลูกสามคนบ่วนมา ห่วงหาดอกน้ำเจ้าปล่อยสองใหญ่เท่านักหรือเบาใจเสื่อนผ่านมือนี่มืออื่นย้อยกะฝืนอยู่คำสวงเครือพำดอกลำคอย ลูกผู้กลางลูกผู้น้อยลูกผู้ใหญ่สังไปโดน สั่งบวนขึ้นมา เขาหากระโดนแล้วบ่มีแนวใหม่ บ่เสียใจ เท่ายายว่า ขอเห็นหน้าลูกน้อยขอเห็นหน้าลูกหน่อยกับรอยยิ้มกะอิ่มใจ หนีไปรถจนสิได้เข้าขวบไม่มาหลายหนอยู่คือคนบ่มีไผข้าวไปกะหายจอยค่อยแล้วค่อยหลุดทิมมีความหวัง บ่เป็นทาง อยู่ภาษาขาดผู้เลี้ยงมีคำเมียงบ่ได้อมชีวิตทุกกะบ่มมเล่านางจมละท่องหาการทำมา หากินกะเมื่อยวิน จนเซลม มือเศร้าดมมดแดงแก่ ปืนคันแท้ ก้นขี้ทาง เมิดความหวังลูกไงแล้วเมิดความหวังลูกไงแล้วพวกคุณแก้วกะเตาลืมผู้น้อยใหญ่กะเริ่มลืมบ่ส่งเงินมา สองตายายบ่มาดูที่อยู่ใส่บ่ไขแกงมืดก็แสงแมงหิงหอยที่มันลอยอยู่ตามอุ้ม หนีไปกรุงลืมพ่อแม่อยู่บ้านจังมาตานดอกสู่ฟังเตือนสติยาพลังให้ฟังแน่ทวนคิดเบิ่งวงเวียนชีวิตที่ข่าวติดในจอแก้วคันผู้ใดได้ฟังแล้วยามแก้ไข คิดนำแม่ แน่เด้อ ให้ดูแลเพิ่นเพิ่นบางอย่าไล่ลางให้ลำเลียงคิดเห็นคุณผู้เลี้ยงเคียงบ่าอย่าลืมเขา เพิ่นงมเศร้าจนหลังโขดหอโหดจนหนังอยู่ให้รู้ตนบุญคุณเท่าอย่ามัวเมา แต่แนวอื่ น ลูกแม่เอ้ยเมตตาธรรมคำยืนให้เลี้ยวคืนเบิ่งแน่คนเฮาเคยสนเพิงผู้ใด ทิมพ่อแม่เอาไว้ให้คิดทำคะนึงหาสองตายายยังค่าถงอยู่ทุ่งนายังค่าข้างควรหาเวลาว่างคิดหาทาง มาเยี่ยมแม่ แน่เด้อ ให้ดูแลพ่อแม่เฒ่าคือเฮานั้น บ่ลืมคุณ เอ้ยคือเฮานั้น บ่ลืมคุณ บุญของมี เอ้ยโอ้ย ละนา
ก่อนหยังก็แม่นี่
คิดนำลูก
คิดนำลูก
คิดฮอดลูกลูกไปกรุงเทพ
คิดฮอดลูกโอ้ยกรุงเทพ
ลูกไปกรุงเทพบ่มากับลูกสามคนพอดี
อืม
ลูกสามไปสามคนพอดีก็บ่มีผู้บ่เบิ่งอยู่ผู้เดียว
ของของแม่สามคนคือกัน
แม่นค่ะสามคนแม่ยิ่งเบิด
ก่อนก่อนนี่แต่งจาก
แค่ชีวิตจริงเจ้าของแม่นค่ะ
จากของชีวิตจริงเลยแม่นบ่ โอ้ยามไข้ได้ป่วยนี่ลูกบ่มาเบิ่ง
แม่น ลังให้ไปล่ำก็ให้ก่อนนี้ล่ะก็เลยล่ำ
ลำก่อนนี่ให้โลด
แม่น
อืม พี่น้องเอฟซี
คิดฮอดลูก
อั่นฟังแม่ใหญ่แสงจันทร์ดาวเสด็จลำอย่าให้นำเลาเด้อ อันนี้มันเป็นชีวิตจริงของเราเด้
ลูกไปกรุงเทพ บ่มาบ่มีผู้มาเบิ่งก็อยู่ผู้เดียวจังซี่แหล้ว
อืม
อ่าเฮ็ดเล็บก๊อกๆแก๊กๆพิการก็ถีบได้จักรยานก็ไป
อืม อืมสภาพชีวิตเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะแม่เนาะ
หาเฮ็ดเล็บ ค่ะ ค่ะ
อืมก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนี่ก็คือคือชีวิต
กลับขึ้นมา
ทุกคนมันหนีบ่พ้นดอก
ก็เลยไปเฮ็ดเล็บหนีบ่พ้นค่ะ
อืม หนีบ่พ้น
ขึ้นมาก็สร้างบุญสร้างกุศลไปเฮ็ดไป
อืมสร้างซุมื้อสร้างบุญสร้างกุศล
ค่ะคือไปเฮ็ดบุญเฮ็ด
อื
นั่นตลอด
ม มักเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ค่ะจะไปเฮ็ดนำบุญนำทานไปเพิ่นพาไปมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิไปบ้านหนองลม
แล้วน้องลม
เฮ็ดต้นดอกเงินไปบ้านหนองลม
นั่นครูน้อยสิเฮ็ดบุญนำแม่เด้อ
ค่ะ อันก็สิไปเฮ็ดต้นดอกเงินนำเพิ่นพร้อม
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ไปบ้านหนองลม
อันนี้ครูน้อยให้ให้แม่ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อ
ค่ะ ค่ะ สาธุ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันกับแม่
ค่ะขอให้ ผู้น้อยมีความเจริญรุ่งเรืองเด้อเฮ็ดจั่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อผู้น้อย
อืม อืม เอออีแม่ก็สุขภาพแข็งแรงคือเก่า
ค่ะ ผู้ข้าเงินส่วนเพิ่นให้มานี่ผู้ข้าก็สิ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดต้นดอกเงินไปเฮ็ดบุญ
กินกินนำกินนำอย่าเฮ็ดแต่บุญเบิด
ค่ะ ก็เฮ็ดบุญนำก็ให้เจ้าของกินนำ
อืม
ทานนำ
อืม
ทั้งกินทั้งทานทั้งสร้างกุศลลิตนผู้ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากก็เฮาเฮาลิตนเฮาก็ลิตนซื้อแนวอยู่แนวกินก็ไปเพิ่นกินคือเก่า
อืมอืม อืมครับ ครับ เดี๋ยวครูน้อยสิเบิ่งแยงแม่คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มารอได้ก็ได้เด้อ
สาธุสมความปรารถนาผู้น้อย
ครับ ครับ
ฉันก็สิสร้างเฮ็ดบุญเฮ็ด
อืม
เห็นผู้ทุกข์ผู้ยากเขาเจ้าเก็บปวดหม้องใดก็ให้ผู้ข้าไปซอยผู้ข้าก็ซอยแม่นบ่มีเงินจักบาทก็ไปนวดให้ฟรีเฮ็ดให้เขาเจ้า
เออ เอาจั่งใด เฮ็ดโลดเดี๋ยวจะโทรหาครูน้อยก็ได้ครับสาธุนะแม่เด้อ
ค่ะค่ะ สาธุให้เจริญรุ่งเรืองเด้อคุณน้อย
อยู่ดีมีแรงแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงคือกันครับ
ค่ะ ให้ผู้ข้าได้สร้างบุญสร้างกุศลไปตลอดคือเป็นเพิ่นไปเฮ็ดต้นเงินไปเฮ็ดบุญไปผู้สูงอายุเพิ่นพาเฮ็ดต้นเงินผู้ข้าก็สิเฮ็ดคือเก่าเงินสิส่วนใด
วันที่สิบเอ็ดก็สิพาไปเฮ็ดบุญคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สาธุให้ได้จังมาจังปรารถนาของผู้ข้ามีโชคมีลาภที่เฮ็ดบุญต้นเงินไปถวายให้เพิ่นพร้อมขอให้ได้จังมักจังปรารถนาเถาะ
สาธุได้จังพอกับแม่แสงเล่าอีกในคลิปต่อๆไปแต่คุณหน่อยมีโอกาสมาแวะเยี่ยมแม่เล่าเนาะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแม่แสงจันทร์
ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนก็อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
นะครับ กับสภาพร่างกายกันสิละกะล่ำให้พี่น้องเบิ่ง
ก็ จังซี่ล่ะก็คือยืนก็ยืนบ่ได้โดนก็คือนั่งนั่งนั่งนำลำได้ก็เสียงก็ส่ำนี้ล่ะถือว่าได้ดีที่สุดแล้ว
อืม อืม เสียงดีคักเลยเดี๋ยวนี้ดีได้ไว้ซ้ำนี่เนาะ
แต่กี้ลำบ่ได้ค่ะ
อืม
ลำบ่ได้ลิ้นกกลิ้นกล้วยบ่ได้เลย
อืม อืม
ก็นี่ขึ้นมาก็ถือว่าจะจำก่อนลำได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว
สุดยอดละแม่เอ้ย
ค่ะแต่กี้
แวะมาให้กำลังใจคือเก่านั่นล่ะ
บ่ได้ ค่ะ
เนาะ
สาธุค่ะค่ะพี่น้องเอฟ
ยังไงก็ ดูแลสุขภาพนะครับ
ซี สุผู้สุคนก็อยู่ดีมีแรงสุขัภาพแข็งแรงทุกคนสุคนให้ทำบุญสร้างกุศลสุผู้สุคนได้สาธุ
คร บ สาธุ
ผู้ข้าก็คือกันนั่นล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแม่นลำกะซอยบุญซอยทานผู้อึดผู้อยากผู้ทุกข์ผู้ยากของเฮาทั้งกินทั้งทานสร้างกุศลไปตลอดสาธุได้บุญสุผู้สุคนและ เอฟ ซี สุคนก็ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสร้างกุศลนำกันเด้อสาธุค่ะ